ชอบไหม
ชอบสิ
อ้าวที่รัก กลับมาแล้วเหรอคะ
จ้ะที่เขากลับบ้านมาเร็วเนี่ยเพราะว่าวันเนี้ยตารางงานน่ะเขาโดนเลื่อนเป็นพรุ่งนี้แทนก็เลยกลับบ้านมาเร็วจ้ะ
อ๋อ ดีเลยค่ะที่รักจะได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นไงคะ
โอ้โหทำไมวันนี้ใส่ชุดสวยจังเลยอะพี่ขอหอมสักฟอดได้ไหม
อ๋อที่รักที่รัก <laughs> พอดีว่าพิมพ์หิวแล้วอะค่ะที่รักไปทำอะไรให้พิมพ์กินหน่อยได้ไหมพิมพ์คิดถึงกับข้าวฝีมือที่รักมากเลย
ได้สิจ๊ะเดี๋ยวพี่เนี่ยลงไปดูให้ก่อนนะว่าในตู้เย็นเนี่ยมันเหลืออะไรบ้างแล้วเดี๋ยวพิมพ์ก็ตามพี่ลงไปนะ
ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ตามไป น้อย มีผัวแล้วก็ไม่บอก
อะไรนะพิมพ์ เมื่อกี้พิมพ์พูดว่าอะไรนะ
อ๋อ เปล่าอะ คือ อ่ะ เดี๋ยวอีกห้านาทีค่อยตามลงมานะ
น้อย ไหนบอกว่าโสด ที่แท้ก็มีผัวแล้วนี่เอง
ที่รัก
จ้าที่รักเอ้า ทำไม ที่รักลงมาเร็วจังอะนี่ยังไม่ถึงห้านาทีนะ
ที่รัก ไหนไหนวันนี้ที่รักก็หยุดแล้วอะพิมพ์ว่า เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า
ทำอะไรอะจ๊ะ
มาค่ะ ที่รักชอบไหมคะ
ชอบสิจ๊ะ
ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนพิมพ์นี่เอง อีนางนี่มันหลอกกันได้ รีบๆมานะ มาได้สักที
ที่รักโอ้โหบ้านหลังใหญ่มากเลยนี่เธอไปรู้จักที่ที่นี้ได้ไงอะหรือว่าเป็นที่ของใครอะฮะ
นี่จะมาปล้นหรือจะมาถามฮะพูดมากอยู่ได้รีบปล้นแล้วก็จะได้รีบกลับเร็วๆไปตรงนี้ด้วยตรงนี้ นี่ด้วยนี่ด้วย
โอ้โห ซันกระเป๋าแบรนด์เต็มเลยอะ เอานะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วไป
เออ ทำไมไม่ลงมาสัก นี่พวกเธอทำอะไรกันอะ ไอ้หนวดนี่อ๋อ ผัวเธอใช่ไหมไหนเธอบอกไม่มีใครไง
น้อยดูทำมาเป็นพูดไล่ผู้ชายที่นัวกันอยู่ข้างล่างเป็นใคร
นี่ เธอเห็นได้ไงอะ
ก็เธอบอกว่าอีกห้านาทีให้ตามลงไปไง
นี่พวกเธอพูดเรื่องบ้าอะไรกันอยู่เนี่ยซันแล้วผู้หญิงคนนี้ใครอะ
ฉันก็เป็นชู้กับเมียแกไง
ฮะ ชู้เหรอ
ชู้ พิมพ์ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ใช่ฉันเป็นชู้กับเมียคุณแล้วพวกเราสองคนน่ะก็ทำเรื่องอย่างว่ากันด้วย
<laughs> คิดว่าผมจะเชื่อ ผมไม่เชื่อคุณหรอกนะ
ใช่ค่ะที่รักอย่าไปเชื่อมันเลยดูสิมันรักผัวมันขนาดนั้นเนี่ยมันจะมาเป็นชู้กับพิมพ์ได้ไง
อย่าบอกนะว่าที่เธอทำไปทั้งหมดอ่ะเพราะว่าเธอหึงฉันนะพิมพ์ ที่เธอยังมีสามีได้เลยทำไมฉันจะมีไม่ได้
ใช่ฉันมีสามีแล้วเขาก็จะปกป้องฉันด้วย
พอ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 ได้แล้ว นี่ ไอหัวขโมยแล้วก็เธอ รีบคืนของที่ขโมยไปแล้ววางไว้ตรงนี้นะ แล้วจากนั้นจะไปไหนก็ไปก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ
ได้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 ครับ ไปด้วยครับ
พิมพ์นี่มันเรื่องอะไรกันนะเธอทำแบบนี้กับพี่ทำไมอ่ะ พิมพ์ ความรักที่พี่มอบให้อ่ะมันยังไม่พออีกเหรอ ต่อจากเนี้ย เราอย่ามาเห็นหน้ากันอีกนะเราเลิกกันเถอะ แล้วพิมพ์ก็ออกจากบ้านนี้ไปด้วย
เออ ที่นอน
พี่บอกให้ออกจากบ้านไปไง
เอ้ยซัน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 เดี๋ยวอธิบายเรื่องเมื่อกี้มาดิมันคือเรื่องอะไรพี่งงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่ไม่ต้องรู้หรอก
เอ้า เรื่องอะไรวะชู้เชื้ออะไรเนี่ย